นี่ก็เป็นการเก็บเกี่ยวนะครับ ของ อ้อยใช้รถอีแต๋นนะครับ อันนี้เป็นแปลงของผมนะครับ ปีนี้เหมานะครับ เหมาตัดขนขึ้น ตันละ 400 บาทนะครับ พร้อมส่งขึ้นเครนนะครับ ก็จะมีทีมงานอยู่ประมาณ 6 คน นะครับ รถตัดยังไม่มาเราตัดรอไปก่อนนะครับ เพราะว่ารถตัดไม่รู้จะคิวไหน ก็ให้ดูการทำงานนะครับของเกษตรกร ชาวไร่อ้อยนะครับ รายน้อยรายย่อยรายเล็กนะครับ รถอีแต๋นคันนี้ก็บรรทุกได้ที่ 3 ตันนะครับ เพลาเดิม ยางบรรทุกเพลาเดิมนะครับ โดยใช้โครงรถกระบะเดิมมาใส่นะครับ อันนี้ก็เพิ่งลงแปลงแรกนะครับ กำลังตัดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ครับคันนี้ก็เดี๋ยว ค่อยไปดูกันที่ลานนะครับ เดี๋ยวขึ้นเต็มก่อน เดี๋ยวค่อยมาจัดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแรกออกไปแล้วครับ ไปกับพี่แตน ได้ประมาณ ได้ขนาดนี้ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันที่ลานนะครับ นี่ อีแต๋นโครงสร้างรถกระบะนะครับ ก็จะใส่ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวไปเจอกันที่ลาน แดง มาถึงก็ได้ลงเลยครับ อันนี้เที่ยวแรกของปี 2 ตันกว่านะ ประมาณคร่าวๆ
ครับ
รอสลิงแล้วเราไปชั่งกันนะครับ ก็ไปลงแล้วก็ออกมาชั่งรถเปล่าครับ ดูกันครับว่าจะได้เท่าไหร่ 1,490 เอาได้ คนลงแล้ว 1,420 เมื่อกี้เห็นเท่าไหร่นะ 3 ตันเท่าไหร่
3 ตัน 8
38
2 ตัน 4
สอง ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้
มันบ่ใส่ไปทางนั้น พอละ พอละ มันอยู่ถึง
อ๋อ มันเที่ยวแรกเนาะ ลองเบิ่งกัน
ลอง
คันนี้ซื้อจากใดนี่ มันของอันนี้เฮ็ดปะ
บ่ครับ ซื้อมาจากกัน
เดี๋ยวครับผม 2,440 โล
แม่น
โอเค ครับ ทำคลิปก่อน คลิปแรก โอเคครับ